สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะ จะมาพาเพื่อนๆมาปลูกต้นบอนสีต้นนี้ให้สวยแบบนี้กันนะคะ ปลูกยังไง ทำยังไงให้เขาสวยแล้วก็เป็นพุ่มโตใบดกแบบรวดเร็วนะคะ เทคนิคในการปลูกบอนสีให้สวย มาดูเคล็ดลับที่กุหลาบแดงทำแล้วออกมาสวยแบบนี้นะคะเพื่อน พุ่มใหญ่ใบดกแบบนี้ เป็นวิธีที่ง่ายๆมากๆเลย ใครที่ยังไม่รู้สูตรนี้นะคะ ลองมาทำตามกุหลาบแดงดูนะคะ ได้ผลดีมากๆ แล้วก็บอนสีก็แตกกอเร็ว แล้วก็ใบก็ดกแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย แขนงก็แตกกอเยอะแน่นกระถางนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะรู้ไปรับชมคลิปเต็มๆว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ วิธีการปลูกและก็ดิน แล้วก็ การดูแลยังไงนะคะ ไปดูกันเลยจ้า และนี่แหละค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาปลูกด้วยกระถางอันนี้กันนะคะ เทคนิคนะคะ กุหลาบแดงก็จะใช้ถุงนะคะ ถุงดำตัวนี้นะคะ เราเอารองก้นกระถางนิดนึงนะคะ เพราะว่าดินเขาจะรั่วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ปลูกไม่ให้ดินรั่วเราใส่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ รองเอาไว้นิดนึงนะคะ ไม่ได้รองทั้งหมดนะคะ กันดินรั่วออกไปหมดนะเวลาเรารดน้ำนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไว้แบบนี้นะคะ ดินก็จะมีรั่วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ และนี่คือสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะนำมาปลูกบอนสีให้สวยนะคะเพื่อน อันนี้ก็คือรังปาล์มนะคะ รังปาล์มที่อยู่บนต้นปาล์มแล้วก็ก็ร่วงลงมานะคะ กลายเป็นรังแบบนี้นะคะนำมาปลูกบอนสีงามมากๆนะคะ สวยจริงๆค่ะ กุหลาบแดงเลยหาจากต้นปาล์มนี่แหละค่ะ ข้างๆบ้านนี่แหละค่ะนำมาปลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการว่าทำอย่างไรแค่สิ่งนี้ก็ไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาดินอื่นมาผสมนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าแต่อย่างนี้อย่างเดียวก็ ไม่มีอาหารที่เพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนำมาผสมดินนะคะ หลักการต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะผสมดินให้ดูกันนะคะ แต่ว่านะคะหลักๆนะคะ เพื่อนๆหารังปาล์มแบบนี้มารองก้นนิดนึงนะคะ รองเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อน นี่ค่ะ รองเอาไว้แบบนี้นะคะ เนี่ย ถึงไม่รองถุงก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเรารองอีกชั้นหนึ่งก็จะดีนะคะ เนี่ยรองเอาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อน ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไป รังปาล์มตัวนี้นะคะ เนี่ย เพราะว่าจะกลายเป็น อาหารของบอนสีเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ รังตัวนี้นะคะ รองเอาไว้เลยนะคะ นี่หลังจากนั้นนะคะเพื่อน เพื่อนๆก็หาดินตัวนี้นะคะ นี่ ใส่ลงไปรองนิดนึงนะคะ หาดินเปล่าๆนะคะ เพื่อไม่ให้ดินแน่นนะคะ รองเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็นำตัวนี้ใส่ลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะนี่ทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ดินใส่ลงไปอีกนิดนึง ทำแบบนี้เป็นหลายๆชั้นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็หาดินต้นปาล์มที่ผุๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ รองเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็แหวกไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะเพื่อน ดินผุๆตัวนี้นะคะรองไว้แบบนี้เลย นี่เราเตรียมกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำดินตัวนี้มารองก้นอีกนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แหวกไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็จะทำการปลูกโดยการที่หาหัวบอนต้นบอนมาปลูกนะคะแล้วกุหลาบแดงก็จะปลูกต้นนี้ค่ะ นี่ค่ะกุหลาบแดงก็จะปลูกต้นนี้นะคะที่เพาะเอาไว้นะนะคะ นี่ค่ะเราก็จะรื้อออกมานะคะ เนี่ย เราต้องการปลูกให้แตกกอเยอะๆนะคะ นี่เราก็ถอนออกมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ได้มาแบบนี้ นี่ค่ะ กี่ต้นก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะทีนี้ อ่าเราจะทำการปลูกกันนะคะ นี่ค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อน ถ้าเป็นไปได้นะคะ เพื่อนๆล้างรากเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรนะคะ เมื่อได้ต้นบอนสีมาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อน เราก็จะทำการ ล้างรากนะคะบอนสีบางต้นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เขาจะเน่านะคะนี่เห็นไหม เห็นไหมคะ เขาจะเน่าเพราะฉะนั้นเราล้างเอาที่เน่าๆนี้ออกให้หมดนะคะนี่เห็นไหม ถ้าปล่อยไว้เขาก็จะเน่านะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ล้างตรงที่เน่าๆนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเปื่อย เขาเปื่อยแล้วก็ จะเป็น แบบนี้หมดเลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆล้างให้สะอาดเลยนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะ นี่ เขาเปื่อยหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เราล้างน้ำเปล่าก่อนนะคะ นี่ค่ะเน่าหมดเลยนะคะ หัวที่กระถางต้นไหนที่เพื่อนๆบอกว่าบอนสีของเพื่อนๆไม่สวยนะคะลองรื้อออกมาแล้วก็ปลูกใหม่แบบนี้นะคะทำแบบนี้เลย นี่ค่ะ หัวของเขาเนี่ยจะมีการเน่านะคะ เนี่ย เน่า แล้วก็ขูดออกให้หมดนะคะที่เน่าๆอ่ะ นะคะ อ่าเราก็ล้างน้ำให้ไหลน้ำนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ดูว่าตรงไหนที่เน่าๆเราก็เลาะออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะถ้าเพื่อนๆจะล้างน้ำปูนก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกล้างน้ำปูนล้างน้ำเปล่าก็ได้ค่ะแต่ว่าล้างจนว่าไอ้ที่เปื่อยๆเน่าๆตัวนี้นะคะออกเกลี้ยงเลยนะคะ นี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนก็จะเห็นว่าต้นและ นี่สะอาดมากๆเลยทีนี้เราจะนำไปปลูกกันนะคะ และเมื่อเราล้างเรียบร้อยนะคะทุกคน จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเอามาปลูกกันนะคะ เราจะทำการปลูกนะคะ นี่ค่ะ หัวนี้นะคะ เพาะเอาไว้แล้วก็ดูเขาไม่โตเขาก็อยู่แบบนี้นะคะเพื่อนเพราะฉะนั้น ต้นนี้เขามีแววที่จะแทงหน่อเยอะมากๆเลยเราก็วางตรงกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ วางไว้ตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกหน่อหนึ่งนะคะ ต้นนี้ อ่า เราก็ปลูก ให้เข้ากันด้วยนะคะหันหันหันมุมนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้นะคะเนี่ย ใส่ทีละต้นแบบนี้เลยนะคะเราต้องการปลูกให้เขาเป็นพุ่มแบบรวดเร็วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ที่เราล้างแล้วสะอาดนะคะ เราก็วางตรงที่ ใกล้ๆกันนะคะให้รากเขาเดินดีนะคะ นี่ค่ะ เราอยากให้เขาเป็นพุ่มแบบรวดเร็วก็ต้องปลูกแบบนี้นะคะเพื่อน นี่ค่ะหัวเน่าๆเมื่อกี้เราล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็แซม ตรงนี้ได้เลยนะคะ อยากให้เป็นพุ่มโตแบบรวดเร็ว นะคะ นี่ค่ะหัวนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกต้นเดียวก็ได้นะคะแต่กุหลาบแดง มี หลายหน่ออยู่นะคะอยากให้เขาเป็นพุ่มแบบรวดเร็วนะคะ เนี่ย กุหลาบแดงก็จะใส่ลงไปข้างๆแบบนี้นะคะ มีอีกต้นหนึ่งนะคะเพราะว่าหัวเขาเน่าต้องโอนออกล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ยเราก็ใส่ไปรอบๆนี้นะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เราก็จะมาแต่ง ให้เขาเป็นพุ่มอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ย รวบเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาดิน นี่ดินร่วนๆแบบนี้นะคะ ใส่ล้อมรอบไว้ นะคะ เนี่ยค่ะ อ่า ดินต้นปาล์มที่เราหามานะคะนี่ เขาจะร่วนแล้วก็ จะดูดซับน้ำได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้หน้าตาที่ นี่แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อ่านี่ได้แล้วนะคะเพื่อนๆใส่ลงไปเดี๋ยวพอเรารดน้ำนะคะเขาก็จะยุบลงไปอีก นะคะ นี่ค่ะ จะได้หน้าตาที่เป็นแบบนี้นะคะ เทคนิคปลูกบอนสีตัวนี้ให้แตกพุ่มไวก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นว่าจะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะทีนี้เราก็รดน้ำตามปกติเลยนะคะ รดน้ำลงไปนะคะ ก็ได้อิ่มน้ำเลยค่ะ เพื่อนๆที่ อยู่ตามไร่ตามสวนนะคะคงจะหาได้นะคะรางปาล์มแบบนี้จะจะทำให้บอนสีเนี่ยสวยมากๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเขาจะโตเร็วมากๆนะคะ อันนี้ต้นที่ว่าเรานั่น อ่าเราก็ ดัดให้เขาตรงนิดนึงนะคะ แล้วก็วางเอาไว้ให้โดนฝน โดนโดนฝนโดนแสงแดดยามเช้านะคะเพื่อนๆเขาจะออกมาสวยมากๆนะคะบอกได้เลยสูตรนี้คือสูตรที่ธรรมชาตินะคะไม่ต้องอะไรมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวใบใบอันนี้พอเขาฟื้นนะคะเขาก็จะตั้งตรงของเขาเองโดยอัตโนมัตินะคะนี่ก็เหมือนกันนะคะ เนี่ย เขาก็จะฟื้นคืนตัว ขึ้นมาเองนะคะทำให้บอนสีของเราเนี่ยแตกกอไวมากๆเลย และเดี๋ยวจะให้ดูต้นที่กุหลาบแดงทำเอาไว้นะคะสวยมากๆนะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่กุหลาบแดงทำมาแล้วก็สวยแบบนี้นะคะใบดกแบบนี้เป็นพุ่มโตแบบนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามมาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะ ปลูกไม่กี่วันก็สวยนะคะถ้าใครนะคะยังไม่ได้ทำสูตรนี้ลองทำดูนะคะใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปนี้จนจบชมให้จบนะคะเพราะว่ามีเคล็ดลับดีๆในการปลูกบอนสีให้สวยอย่างต้นนี้มาฝากกันแล้วนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะ